สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนห่างหายไปอย่างนานผมบอกเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผมไม่ได้เปิดตัวแบบว่า ซี หก โหดๆอะไรอย่างเงี้ยไงแบบแล้วแบบตัวที่ต่อจากคายอ่ะเอลิเซีย มีอะไรอีกนะคลีเอลอย่างเงี้ยโอ้ผมรู้สึกเฉยๆว่ะแต่วันนี้มีตัวละครที่ชื่อว่าทูธเข้ามาไงเนี่ยตัวเนี้ย arena ก็เบิ่มบั้มเลยทีนี้มันก็อดไม่ได้ไงที่ผมก็ต้องกลับมาทำคลิป arena ก็ทีมจะเป็นทีมทีมบอสนะเออบอสสองตัวซึ่งที่ผมใช้เพตันเนี่ยที่ไม่ใช้ตัวอื่นเนี่ยเพราะว่าเพราะว่านี้เนี่ยขออนุญาตอวดเลยแหวนทองหกดาวและเป็นแหวน ตายเกิดบอกเลยว่าเพตันนี่ บอสสองชีวิตอืมหนังชีวิตเลยล่ะ speed สองร้อยหกสิบเจ็ดเราไม่มีทางเปิดก่อนหรอกนะเพราะว่าเรามีตัวเพียงเพตันที่มาดึง speed อยู่แล้วก็มีทรูธโอเค ลุยเลยเนาะหกดาบหกดาบนี่ก็น่าจะนานอยู่แหละเพราะว่าแบบพอทรูธมันมาเนี่ยแล้วมันเอามาฆ่าเพตันนะประเด็นคือมันถึกเหมือนกันไงแม่งก็ตีกันไปอ่ะกลายเป็นทูธตีทูธนะตอนนี้ลืมให้ดู stat ทูธพลังโจมผม สี่พันสองร้อย นะเอ่อความเร็วก็ไม่สนใจหรอกอ่ะอัตราโจมตีจุดอ่อนแปดสิบห้าผมมีแหวนนะบอกแหวนไปอีก เป็นเท่าไหร่วะ เนี่ยบวกไปสิบสองอ่ะก็เยอะอยู่ก็ประมาณเก้าสิบเจ็ดอาจจะไม่ร้อยร้อยอะดีสุดตอนเป็นอัตราบล็อกบล็อกนี่บล็อกร้อยเนาะจากตัวอีกหกสิบอันนี้สี่สิบอ่ะประมาณนี้แล้วกันผมไม่ลดไม่ได้เล่นลดความเสียหายเพราะว่าตอนนี้ทูธเขาใส่แหวนเดทกันหมดถ้าเราไปเล่นลดความเสียหายเนี่ยเรายืนถึกไปสุดท้ายโดนเดทอ๋อเพตันแล้วก็เพตันเนี่ยบล็อกไม่ร้อยอ่ะเพราะว่าผมหาไม่ได้จริงๆนะเหลือเนี่ยอาวุธนี่แหละเนี่ยอย่างอันเนี้ยไม่มีบล็อกประมาณนี้ทุกคน ไป let's go เหมือนมาถึงเราเจอ top สิบเลยไง แต่น่าเป็น top สิบเซิร์ฟหลังป่ะเราเลยเจออ่ะ
ยังห่างไกลนะ
นะ top สิบเซิร์ฟผมนี่น่าจะขึ้นไป เจ็ดพัน ได้แล้วมั้ง นี่แล้วโอ้โหโค้เนี่ยผมไม่ได้ใส่แหวนช่วยชีวิตอะไรมาเลยนะเออผมลืมบอกโค้เนี่ยใส่แหวนสถานะหกดาวสองชิ้นนี่ไงเนี่ยติดน้ำแข็งไปเลยอ้าว
ไกลนัก
โดนสับมา
ควรกับคำชื่นชม
โอเค
น่าตลกสิ้นดี
ใครเขา ล้าง buff มาโอ้โหเขาละเรา
คู่ควร
หลับเลยแต่ไม่เป็นไรตายเกิดมาก็ดีครับ
เดี๋ยว
ล้างสถานะให้เพื่อน
เจ๋ง
อันนี้เราก็มีลบ buff เหมือนกันโอ้โหแต่ลบ buff ไม่ติดว่ะ
ของเด็ดเลยใช่ไหม
เสียดายจัดไม่เป็นไร
กว่าจะคู่ควร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชม
โอเคเมื่อกี้เขายิงไปเกาะคายหมดแล้ว เกาะคายหมดแล้วอย่างนี้เอ้าโคเราตายห่าไปแล้วครับ ยังไง นี่ไงทิมไปเนี่ยเปี้ยงหูยทำไมเหลือหนึ่งไปโคเขาตายไปแล้วชีวิตหนึ่งนะ ผมเพิ่งเห็นว่าเขานี่ทีมคล้ายเลยนะมีแค่เปลี่ยนจากโคเป็นพายเขาก็บอสแมปเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าใครถึกกว่านะต้องรอดูทุกคน
นักล่าสีขาว
งูฉกฉกโดนใคร
อยู่ต่อหน้าแล้ว
โดนพายโอ้โหแต่พายมาเหลือ turn เดียวมันจะหมดแล้วเนี่ยโอ้ ไม่ค่อยคุ้ม โอ้โหตายเลยวะ ต้องอยู่ที่ว่าจะบอกว่าใครจะออก skill ไหมซึ่งมันไม่ออกไงประเด็น นะเนี่ยแล้วเดี๋ยวตายแล้วเนี่ยประเด็นตายแล้วยังตายแล้วโอ้ไม่ทันออก skill ไม่เป็นไร เรามีซูมเพตันซูมมาเพตันเนี่ยเนี่ยมันจะกลายเป็นเนี่ยบอส map ตีกันเนี่ย meta ตอนเนี้ยเนี่ยอย่างนี้เลยทุกตาบอกเลยนะ อ่ะตีกันไปตีกันมาโอ้แต่เพตันเขาถึกกับผมว่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีแหวนอะไรนะผมมีแหวนหกเออก็ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันอะโอ้เฮียจะหลับ ไม่เป็นไรยังไม่ตายแต่น่าตายตอนนี้อุ้ยยังไม่ตายใช้ได้เลย ได้เลยใช้ได้เลยใช้ได้เลย โอเค อ่ะมาละ โอ้ยของเขาก็แรงอยู่เหมือนกันว่ะ ทูตผมยังไม่ตายนะโอเคทูตเขาตายแล้วสวยถ้าทูตเขาตายก่อนเนี่ยเรามีโอกาสชนะเยอะมากเพราะเพตันไม่ได้ตึงไม่ได้โหดอะไรหรอกเพตันอะกระจอก เรามีทูตเราค่าฮะแปลกแปลกแปลกเชียร์แล้วไงแล้วเขายังเขายังไม่ได้ฟื้นสักรอบโหมายิงกันเนี่ย เออเอาหุ่นยนต์ยิงกันแต่เขาดีดแรงกว่าเรานะเนี่ยเขาดีดแรงกว่าเราเราดีดแล้วโอเคเขาสี่ดาวถ้าสี่ดาวเราน่าชนะนะ สี่ดาวเองชิวๆ ใช่ปะใช่ป่าวะไม่รู้อ่ะเราดูเลย เออ เออ เออมาดิ โหแต่เขาถึกกว่าเราว่ะ ข้าจะอวยพรให้เจ้าขอบคุณมากลู เออวิแต่เขาใส่วินดี้มานะไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่ใส่วินดี้ เนี่ยเขาพลาดตรงนี้ไงเขาพลาดตรงนี้ไง พลาดตรงนี้ไงมานี่ไงเรียบร้อยครับดีนะไม่แหวนซ้อนแหวนสบายๆครับเกมแรกไม่สบายอะไรคือขึ้นคอเหมือนกันเนี่ยผมชนะมาต่อเนื่องสิบสองครั้ง สิบสองครั้งนี้คือโค้ช ซี สองนะ
ควรกับคำชื่นชม
เออ สุดยอดมากโค้ช ซี สองผมบอกเลยของจริง ปุ๊บไปนี่เขาเปิดก่อนเราตลอดเลยวะ
กว่าจะคู่ควร
ตอนนี้เขาเล่นอิลิเซียครับหลังสอง อ่าหน้าสาม เด้งไปสวยโอเคตรงนั้นเราเพิ่งตายไม่เป็นไร
ชื่นชม
ลูดสวยสุดยอดสุดยอด โอ้แต่ใครเขา โล่ไม่เด้งเอ้ยแต่ไม่แน่นะเราอาจจะฆ่าใครเขาได้เลยนะ
ให้ดู
เพราะว่าใครเขาเป็นแหวนน่าจะเป็นแหวนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออ ท่านแหวนซอมบี้ก็คุ้มโอ้โหไม่ตายวะเบามากเลยโค้ชผมคือโค้ชผมอะ เล่นเป็นยำ speed ไงมันก็จะไม่ได้แรงขนาดนั้นโอ้โหเฮียคายผมตายว่ะชิบหายแล้วตาเนี้ยไหวปะวะไม่รู้อ่ะต้องรอดูอ่ะ ไหวก็ต้องไหวที่ทูตอ่ะ
สีขาวเอ๋ย
ซึ่งทูตไม่โดนไงทูตไม่โดนสถานะ skill ล่างไป
ล้มเหลวจะพยายาม
โอ้จริงๆน่า skill ล่างตอนคายโล่หมด เลือกไม่ได้ดิเอ้ย skill บนมา
สะท้อน
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ skill บน มา ใครน่าตายอ่ะเนี้ย ตายไปน่าจะแหวนเกิดเดานี่เกิดมาใหม่จริงด้วยทุบไปเลยนี่เกิดมาก็ทุบ เนี่ยโอเคเราเสมอเขาละเสมอกันหนึ่งหนึ่งเสมอหนึ่งหนึ่ง
แบบเป๊ะปัง
โอ้ยโหตายเลยเหรอไม่เป็นไร โอเค ทูตเขาก็ใกล้ตายละ
ดวงดาวเอ๋ย
อือหือดำโอ้โหแล้วเร่ง turn ด้วย โลหายหมดทูตเรามีทูตไม่ใช่ทูตเออทูตเราเนี่ยถูกละไม่มีตีเลยเหรอโอ้โหตีหน่อย อ่ะตายโอเคสวยสุดยอดสุดยอดอย่างน้อยเขาตายไปแล้วเลือดเท่ากันแต่เรามีสองตัวเขามีตัวเดียว อือหือเออเพตันผมถ้าจะไม่ผิดยังไม่ตาย เราได้เปรียบตรงนี้แหละเพตันจะไม่ตาย อ่ะตีไป ใบโดนปะไม่โดนสบายอย่างเงี้ยสบายชิวๆ เอาดิ เออ เออ มา มา มาหนึ่งหนึ่งไม่ใช่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่ง ทุบไป เออเดี๋ยวมี skill บน skill บนที่แรงอย่างโคตรรอ skill บนมาแล้วมาแล้วไง นี่ไง บอกเลยว่าแกไม่รอดแน่ นี่ไง เด้งไปอีกพันเจ็ด เอ้าชิบหายแล้ว โอ้โหอยู่ที่ว่าเขาเอาแหวนเดทมาไหมล่ะ ถ้าเขาแหวนเดทมาก็ถ้าเราติดเดทก็อาจจะแพ้ได้โอเคสบายสบายครับชิวๆทุกคนไปยาวๆนะกี่ครั้งแล้วเนี่ยสิบสามครั้ง เชี่ยเอาจัด แรงแดงมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะมา ทุบไป โอ้ยไม่มีใครตายฝั่งนู้นจริงๆคางุระเขาน่าตายจะดีกว่า ไม่เป็นไรคางุระเราตาย <laughs> เออคายเราโลเด้งละ เวลาคายเขาหมดพอดีลูดเลย ลูดเลยนี่ไง นี่ไงโดนลูดไปดิโดนลูดไปดิโอ้โหสี่หกเลยเหรอ คือผมขึ้นมาเนี่ยเริ่มเจอแบบดาวเวอร์แล้วเนี่ยโอ้สี่หกเนี่ยคุณไปหามาจากไหนกันวะ เนี่ยหมาแทบตายยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู
ไปลบ buff ไป ไม่โดนอีกแล้วเหรออุ้ยแต่คายโดนไม่เป็นไร
ใช่ไหม
เขามีคางุระล้าง
ฉันร่ำร้องหา
เสียดายมาก เออตายก่อนว่ะ สุดยอด นี่ไงแล้วใครเขาตายไปแล้วใครเรายังไม่ตายนะ ได้เปรียบอย่างมากบอกเลยนี่เยอะมากๆโอ้แต่โดนใบเยอะมากเลยว่ะ โอ้โดนใบสี่เหลือใคร อย่างน้อยเป็น skill ใบเรายังมีแบบตีธรรมดานะยังพอไหวอยู่ โอ้โหผมว่าครั้งนี้ใครผมตายว่ะนั่นไงเรียบร้อยตายหมดเลยสามตัว โอ้แล้วมันติดใบเนี่ยโอ้โดนเอลิเซียใบเฉยเลยสี่ตัว
นักล่าสีขาว
โอ้โหยังโกง
สังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
เฮ้
จงมอบ
ทูตเกิดมาชีวิตหนึ่งครับ
เรา
ทุบ skill บนสวยเขาหน้าตายนะทูตเขาอะทูตเขาอีกกี่ turn อุ้ยหรือว่าถ้าทูตเขาออก skill คือ ทูตเขาโอ้โหไม่ตายว่ะ แล้วออกถูก skill ด้วยไงทูตออก skill พอดี จริงเมื่อกี้น่าควรตายแล้วแหละครับ
ล้มเหลวจะพยายามเบามือ
โอเค โอ้โหเขายังเหลืออยู่อีกเหรอ ตอนนี้เราต้องฆ่าเอลิเซียก่อนครับเอลิเซียเป็น เออเป็นภัยต่อเรา
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้าย
ลบ buff เลยสวย สวย ว่ามัน เอลิเซียยืนเฉยๆมี buff ไง นี่ไงเออสวยมาเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เป๊ะ อยู่ที่ว่าใครติดเดทละถ้าเขาติดเดทไวเราอาจจะแพ้ ขอตีทูตว่ะจริงๆอ่ะ ถ้าเขาเลือกตีเพตันน่าจะเราน่าจะมีสิทธิ์ชนะกว่าโอ้นี่ติดเดทเนี่ยเหมือนที่ผมบอกเป๊ะ ไอ้เหี้ยติดเดทโอ้เขาลบเปเดทเขาเพิ่งดีแล้วนะชนะโอ้โหลบเปเดทไม่ติดเลย เดทโอ้โห ชิบหายอันนี้ชิบหายจริงอาจจะแพ้อาจจะแพ้ผมพูดตรงๆนะอาจจะแพ้อันนี้ โอ้โห ไม่แน่เราดูโอ้โหอันนี้ skill นี้หนักเลยผมว่าแพ้ว่ะตอนนี้ เราดูนะ โหเมื่อไหร่โล่จะหมดวะโล่หมดแล้วโอ้โหติดเดทเฮ้ยเขาบัวทำบุญวัดไหนมาทำไมเดทมันติดบ่อยขนาดเนี้ย โอ้โหมาแพ้เพราะเดท โอ้ เสียว่ะอย่างนี้เสียว่ะเสียใจเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยสถิติโอ้โห คางโงระ ซี หก เนี่ยผมเริ่มมาเจอเวอร์แล้วว่ะ
ควรกับคำชื่นชม
แล้วคางโงระ ซี หก อย่างเวอร์ นี่ไงตายปะตายโอเค อย่างน้อยก็ตายวะ
ชื่นชม
ใครเขาโลหมดพอดีครับเราน่าจะได้รูดพอดี
ยังห่างไกลไม่กว่าจะคู่ควร
ใครเขาเมื่อกี้ไม่ขี้นะไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่ขี้ โอเคมารูดเรียบร้อย เราเราโอเคเราพอกันพอกัน เขาเปิดก่อนโอเคไม่ติดสถานะถือว่าดี โคเราไป ขอติดสถานะ ติดทูตได้อยู่เอ้าโดนล้างพอดี เฮ้ยแค้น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 ทำไงดีนะ ใคร skill เนี้ยได้ป่ะเพตันอย่าเออสวยโอ้โหเป๊ะตามสั่ง โอ้โหตามสั่ง โอ้ยโดนฟาด โอ้โห แค่อย่างน้อยอะใครไม่ได้ออก skill จนถึงวิธีสุดท้ายแล้วล่ะ
มิติเวลาเอ๋ย
ล้างเอ้าไม่โดน ไม่โดนโค้เฉยอะไรวะเออ เออมา มาตายปะเนี่ยเด้งปะเนี่ยโซเด้งอาจจะตายนะไม่ตายอุ้ย skill บนนี่มันก็ไม่รอดดีโอ้ยเพตันมึงขยันออกจังวะ สวย
บนคมดาบสะท้อนในตา
เออโอเคเกิดใหม่พอดีอย่างน้อยไม่โดนลดฮิว สวยเลยทูต นี่แหละที่ต้องการนี่แหละที่ต้องการเออมา มาอีกครั้งมามึงอย่าเดทกูอีกนะ มาเจอกันอีกครั้ง skill ล่างไป ตึ้งเออถูกเรื่องนะตีไปตีเข้าไปเนี่ยตีเข้าไปเพตันอ่ะจริงเพตันบล็อกร้อยถึงนี้นะนั่นผมบล็อกไม่ร้อยดิเออเออมา เออยังไงอ่ะเอายังไงเออเมื่อไหร่จะเดทวะมึงเดทเลยดิ เดทหน่อยน้องจะได้ได้เปรียบไงเดทดิรู้จักเดทปะเนี่ย เฮ้ยกูใส่แหวนเดทมาให้มึงจริงปะเนี่ย กูเริ่มสงสัยแล้วแป๊บนึงนะทุกคนผมใส่แหวนเดทจริงป่าวะก็ใส่นะทำไมมัน มันไม่เดทเลยวะไปอีกสองตาอีกสองตาเท่านั้น Born to be handsome โอ้โหชื่อโคตรเฟี้ยว โดนเขาเปิดก่อนมาของรักเอาไม่ตายนะถือว่าเป็นเรื่องดีครับ นี่ไง
ยังห่างไกลนัก
อ่ะตาย
ควรกับคำชื่นชม
เขาคายบนมาแต่คราวนั้นเรายังไม่ตายไงอ่ะคราวนั้นเพิ่งตายชิล จริงๆผมว่าคายบนดีกว่าคายล่างว่ะตอนเนี้ย เออต้องคายบนว่ะลบบัฟคางระ ลูดไปสวย เพราะว่าคายล่างอ่ะคือ damage มันแรงเกินแรงไปอ่ะ โอ้โห
กว่าจะคู่ควร
ชิบหายแล้วติดชาโดนคริรัวเลยดิ
อะไรเจ๋งๆให้ดู
เขาติดชาป่ะเขาติดชาเหมือนกันแต่โดนล้างอุ้ยล้างบ่อยเนาะ กูรำคาญจริงๆเลยว่ะ เออตายซะ
ฟื้นฟูโลก
ใครเขาออกครบแล้วว่าใครเขาออกเป๊ะมากอะ เหลือใครเราไงเนี่ยสามสองหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโอ้โหมึงงูฉกก็ได้วะฉกให้โดนฉกโดนไม่โดนใครแต่ไม่เป็นไรใครเขา skill หมดแล้วแม่งได้ล้างอีกเออใครออก skill เธอโอ้โหเพตันมาไงวะอ่ะล้างไปโอ้โหไม่ติดไม่โดนไม่ใช่ไม่ติดไม่โดนอันนี้คือไม่โดนโดนงูฉกมา เรียบร้อยยังยังเรียบร้อยแต่โดนเด้งอืมใครผมไปแล้ว เราฆ่าเขาต้องได้เหมือนกันแหละนี่ไง สวยสุดยอด ยอดสุดยอดอย่างนี้เราได้เปรียบเพตันตอนนั้นยังไม่ตายนะคิดว่ายังไม่ตาย คูณหนึ่งน่าตายแล้วถ้ายังไม่ผิด
ตัวแทนแห่งองค์เทพธิดา
อ่ะอยู่มานิดนึงนิดนึงก็เอาเออทุบมัน น่าตายเพตันอ่ะ เออ เออ อ่ะทุบกันไปอ่ะโอเคอย่าติดเดทเราติดเดทเขาบ้างเหอะนะ เฮ้ยเขาติดเดทเราอีกแล้วแพ้อีกแล้วเนี่ย โอ้โห คืออะไรอ่ะ เขาใส่ต้านใส่อะไรกันมาวะกูเริ่มงงละโอ้เซ็งว่ะ แล้วเพตันก็ตายไวจัดอ๋อลืมปรับ skill ใครโอ้จะปรับเป็น skill บนมัวแต่ร้องกับเดทเนี่ยเปิดก่อนเหมือนเดิมเลยโอเคคราวนั้นเราไม่ตายนะสบายๆชิวๆอันเนี้ยแน่นอนว่าตาย คราวนั้นเขาไม่ตายเหมือนกันว่ะเขาใส่แหวนเลือดหนึ่งมานี่เรียบร้อยหลับไป เออล้างสถานะให้เพื่อนมา ชิวๆชิวๆ
จะคู่ควร
เอาชิวๆเลย รูดคายเขาตายหน้าตายนะรูดโดนคายนี่ไงตายตายเนี่ยตายโอเคสบาย ตอนนี้น่าชนะ เราไม่ลบบัฟไม่รู้ลบโดนเปล่า
เจ๋งๆให้ดู
อือหือโอเค
เด็ดเลยใช่ไหม
ของเด็ดเลยใช่ไหม มาตื่นละ ฉึกฉึกนี่ไงเรียบร้อยโดนโอ้โหแต่ถ้าทูตเขาโอ้โหเขาล้าง แล้วเขาใบเราด้วย เออ
ยังห่าง
โอ้โหคายเราโดนว่ะ
ควร
ล้างไม่หมด
ชมจง
งูฉกต่อง่ำนี่ไงแล้วโดนโอ้โหโดนหมด เหลือเขาเหลือโหเขาเขาแหวนห้าดาวว่ะเขาเขาแหวนห้าดาวว่ะแต่เราไม่กลัวไงเราไม่กลัวไงเนี่ยลูดไปเติ้ง เออเออคิดว่าจะซ่อนตัวเหรอหืมหืมจะซ่อนตัวเหรอ
ตัวแทนแห่ง
เออเออทุบมันไปโอนไม่มี skill เล่นแล้วเนี่ยยื้อไปเรื่อยเนี่ย สุดยอด เออมันมาซักกันอะไรมาซัดกันสักตั้งเออ เดี๋ยวระเบิดระเบิดปุ๊บเดี๋ยวโดนอีกโดนชายอีกงานนี้ไม่รอดบอกเลยไม่รอดทุนเขาไม่รอดแน่ ขายปะล่ะขายยังอาจจะยัง นี่จัดการเรียบร้อย นะแต่ผมว่าคายผมไม่ได้เล่นแล้วล่ะลาก่อนคาย เจอกัน ขอบคุณมากที่ผ่านมา แต่มึงออก skill บ่อยกว่านี้จะดีกว่านี้ อ่ะพลาดบนคมดาบใช้ได้ ลดฮิวโหโดนชาเฉยจากอะไรวะ
กำแพงมิติ
โดนชาจากอะไรอ่ะ
จงเปิดออก
เฮ้ยโดนชาได้ไง โอ้ เอาขอเพิ่งตายเหรอนึกว่าตายแล้วนะเพิ่งตายโอเค เออทุบมัน เอาอีก สวยนี่ติดเดทบ้างแล้วโอ้โหมาตาสุดท้ายว่ะโอเคอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็รู้ว่าเราก็มีเดทบ้าง แต่มาเหมือนตาที่มันเหมือนจะชนะดิโอ้น่าเสียดายไม่เป็นไรเดทตายเรียบร้อยครับโอเคนะทีมนี้ถือว่าใช้ได้ ก็คือ win rate เยอะอยู่ที่เล่นๆมาเนี่ยแพ้ไปสองชนะไปสี่เล่นหกดาบถือว่าใช้ได้เลยแหละนะเอาไปลองเล่นอ่าพูดอะไรวะเอาไปลองเล่นกันดูได้ครับตอนนี้มันอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเนาะเซิร์ฟสี่ที่หนึ่งอยู่เท่าไหร่ หกพันเจ็ดร้อย โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้แหละนะมันจะมีเวทเมลคีอยู่อ่ะนี่ไง นี่อันนี้ก็เวทอ่ะถือว่า meta ค่อนข้างหลากหลายแต่ตัวหลักก็ยังคงเป็นทูธกับเพตันเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมถือว่าโดยรวมก็ชอบนะครับตัวละครอย่างทูธเนี่ยแต่ไม่ก็ถ้าไม่ชอบก็คงตรงตรงที่แบบมันถึกเกินอ่ะ เออมันเอาบล็อกมาให้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะแบบดูดเลือดเยอะเออถ้าจะเอามาสู้กับเพตันอ่ะดูดเลือดแรงๆไปเลย เอออันนี้คือดูดเลือดเบาแต่ได้ถึกมาก็ถือว่าได้อยู่แหละทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปแค่นี้แหละสนุกมากไปละมาลงคลิปบ้างไม่ได้ลงนานไง arena เนี่ย โอเคจัดไปบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเจอกัน